มาอยู่กันที่โตเกียวดิสนีย์ซีกันแล้วนะครับ นี่ โอ้ นี่อันนี้เป็นเอลซ่าใช่ไหมอันนั้นแอนนา เฮ้ยหวัดเสียวอีกแล้วลี่กลัวไหมเป็นลี่
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
Bm and Porsche
สวัสดีครับผม นี่วันนี้เรามาอยู่กันที่โตเกียวดิสนีย์ซีกันแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นวันที่ 3 มกราคมนะ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเราจองเข้า Frozen ไม่ได้เลย <laughs> เต็มหมดแล้วครับ เรามาถึงประมาณ 10 โมงหน่อยๆ แต่ว่าเรามีจองเสียตังค์แบบ Premier Access เนาะไปนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป เข้าไปในโซนสวนสนุกแล้วเดี๋ยวเราไปต่อคิวเอาแล้วกันไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ นี่ตอนนี้ที่เรามาฝนมีลงมาด้วยนะครับปล่อยๆนะ แต่ก็ลงเยอะอยู่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้ฝนตก ดูด้านนู้นเขามารอดูการแสดงโชว์กลางน้ำตรงภูเขาเหรอฮะ กลางร่มรอนั่งรอกันเลยอ่ะ นี่แม่น้ำกว้างใหญ่ครับ เราไม่ค่อยได้นั่งเรือเลยนะ <laughs> เรามัวแต่ไปเล่นเครื่องเล่น พี่เบมบอกเดี๋ยวอยากไปยิงปืนบนนู่น กำแพงปราสาทวังใช่ไหม ไป ดูพี่เบมมายิงปืนใหญ่ ปืนใหญ่อาร์เซนอล โอ้ มายิงอีกยิงอีกยิงอีก อ้าว อันนี้ปืนระเบิดนะเนี่ย เฮ้ยพี่เบมบรรจุกระสุน
ปิดฝา
โอ้ไปเลยครับ นี่เราเห็นโดมปราสาทครับ อันนี้ที่เขาต่อคิวยาวๆเป็นซื้อน่องไก่ไก่งวงนะ ไปเราจะไปเล่นอันไหนก่อนดีครับ ต่อคิวประมาณ2 ชั่วโมงทุกเครื่องเล่น <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนตรง Frozen หน่อยครับไป นี่โซนใหม่นะเขาทำใหม่เปิดเข้ามาแล้วครับ นี่พี่เบมโซนใหม่สวยนะ ตรงนี้เรายังไม่เคยเดินเข้ามานะ เพราะว่าปีที่แล้วเรามาเขายังสร้างไม่เสร็จ นี่ โซนเอลซ่าใช่ไหมครับ นี่อันนี้เป็นเอลซ่าใช่ไหมอันนั้นแอนนา เอลซ่า and แอนนา นี่ดูน้ำตกตรงนี้สวยมากเลย เนี่ยถ้าจะเข้าไปด้านโซนด้านในได้ต้องมี จองมานะครับต้องมี QR code ใครไม่มีก็เข้าไม่ได้นะของเรามาสายจองไม่ทัน อดเลย ไปเดี๋ยวเรามาเล่นเครื่องเล่นอย่างแรกกันครับ Aquatopia 30 นาที คนเยอะมากครับท้อแท้มากเห็นคน เครื่องเล่นขั้นต่ำนี้นะ80 นาทีมาเจอเนี้ย30 นาทียังพอได้เล่น <laughs> ปีใหม่นี้ไม่อยากจะแนะนำให้มาเลย เพราะว่าปีที่แล้วคนยังไม่เยอะเท่านี้นะปีใหม่ แต่พอมาปีนี้คือคนมันมหาศาลเกินไปครับ ไปปอร์เช่กับ BM ขึ้นแล้วไปเบลลี่นั่งกับม้าป๊าป๊า นั่งนั่งนั่งนู่นเฮียเอ็มอยู่คันหน้า ไปแล้วพี่ BM น้องปอร์เช่ไปแล้ว bye bye เบลลี่ bye bye แล้ว <laughs> บู ไปแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลอ้าวไม่หันมาเลย <laughs> bye bye <laughs> เฮ้ยมันหมุนติ้วเลย เป็นไงสนุกไหมเบลลี่ <laughs> สนุกนะ เด็กๆชอบนะ นี่เดี๋ยวป้าพาพี่เบมมาเล่นตรงภูเขาไฟระเบิด นี่พี่เบมอยากเล่นครับ นี่นะ Journey to the Center of the Earth เนี่ยถ้าเกิดเราจองไว้นะ มันจะขึ้นเป็นตัวสีฟ้านี่นะ รอบเที่ยงครึ่งของเรา เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง ถ้าเกิดไม่จองก็นู่นเลยครับ ไปรอไป3 ชั่วโมง180 นาทียาวๆ <laughs> อันนี้อีกประมาณ10 นาทีนะ ถึงเวลาของเรา มาดูรอบๆ ไปเดี๋ยวเราใกล้เข้าเครื่องเล่นแล้วไปครับไปเรามาถึงแล้วนี่ Journey to the Center of the Earth นี่เราซื้อ Premier Access นะ น้องปอเช่ น้องเบลลี่กับมาไปเล่นนีโม่นะ ไปเล่นแห่งใต้ท้องทะเล
ください。どうぞ。今日お願いします。はい、ありがとうございます。
โอเคไป แต่เราต้องลงลิฟต์ไปขึ้นรถไฟนะ ไปเข้าลิฟต์แล้ว โอ้ เหมือนเหมือง อยู่ในเหมืองนะ ไปออกแล้ว โอ้ เตรียมขึ้นแล้วเฮ้ยครั้งนี้เราได้นั่งหลังนะ ครั้งที่แล้วเรานั่งหน้าสุดเลย นี่ รถไฟมาเต็มเลยครับ ไปเดี๋ยวเรารอขึ้นกัน เป็นไงสนุกไหมพี่เมน <laughs> นี่ตอนนี้เรามารอที่เครื่องเล่นอีกเครื่องเล่นหนึ่งแล้วนะเบลลี่ รอมา80 นาทีแล้วนะอันนี้ Nemo A Friend Sea Rider นะครับ
อาเฟ
เราจะมาเล่นดูนีโม่กัน
น้ำมาด้วย
<laughs> ว้าว นี่ โซนนีโม่ เราเข้ามาแล้วไปแถว3แถว3ไปเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันก่อนครับนี่ท้องฟ้าเปิดแล้วนะโชคดีหน่อยฝนไม่ตกแล้ว มาเบลลี่มาเร็วตะกี้ดูนีโม่สนุกไหม
สนุกแต่แค่แป๊บเดียวอ่ะ
<laughs> แล้วต่อคิวกี่นาที
ไม่รู้
80 นาที <laughs> เล่น 2 นาทีโอ้โหคนเยอะครับ นี่ตอนนี้พี่เบมพามาเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวแล้วครับ Breaking Spirit นะรถไฟตีลังกานี่เขากำลังจะลงนะ เฮ้ยหวัดเสียวอีกแล้ว <laughs> เคยเล่นแล้วนะ นี่เรารอมาประมาณ50นาทีแล้วนะเขาบอกว่าเครื่องเล่นนี้รอประมาณ100นาทีเลยนะ อันนี้เราไม่ได้ซื้อฟาสพาสนะครับเพราะว่ามันซื้อไม่ได้แล้ว เลยต้องรอครับต่อคิวไปเลย เฮ้ยพี่เบมใกล้ได้ขึ้นแล้วเราอยู่หน้าสุดเลยนะ นี่ ไปเดี๋ยวป๋าเก็บของก่อนเดี๋ยวของร่วงใกล้ได้ขึ้นแล้ว นี่เราตะกี้เราเล่นเสร็จแล้วนะเสียวไหมพี่เบม <laughs> ตีลังกานะ โอ้ดูเสียงเจียวจ้าวเลยครับนี่เดี๋ยวรอเขาผ่านมาทางนี้ว้าว <laughs> นี่เดี๋ยวเรามาซื้อไก่ลมควันตรงข้างๆที่เราเล่นรถไฟตีลังกาเมื่อกี้นะ ตรงนี้อันเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน นี่เราซื้อมาแล้วนะ ไก่ที่นี่มันจะไม่เหมือนดิสนีย์แลนด์เนาะ
แบบ spicy
นี่ มันเป็นแบบเหมือน spicy smoking <laughs> มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะไม่ได้เป็นน่องเต็มเหมือนที่ดิสนีย์แลนด์ นี่ แล้วก็ซื้อน้ำมาด้วยไก่อันละ600เยนใช่ไหมพี่เบม แล้วก็น้ำแก้วละ390เยนนะ อันนี้น้องๆไปเล่นอยู่กับมาม่านะ เดี๋ยวเราขอทานก่อนครับ ทานเลยครับมันจะเผ็ดไหมกินได้ไหมเนี่ย ยังร้อนอยู่ไหม อุ่นๆใช่ไหมอากาศมันเย็นนะป๊าป๊ายังเย็นมือมากเลย ดูตอนนี้ให้มาหลบหนาวอยู่ที่โซน Mermaid Lagoon โซนแห่งโลกใต้ท้องทะเลที่มีแต่ความปวดหัว <laughs> เพราะมีแต่หมุนๆครับ เด็กๆจะชอบนะหมุนๆพวกนี้ ข้างนอกเย็นมากเลยตอนนี้หนาวมากข้างในนี้อุ่นหน่อย นี่ปอเช่กับเบลลี่ให้ป๊าป๊ากับมาม่ามาเล่นนี่ด้วยนะ ปอเช่บอกว่าเป็นอะไรนะ หนอนรถไฟใช่ไหม แต่มันนี่มันเป็นเครื่องเล่น Flounder นะครับ Flounder Flying Fish Coaster นะนี่ คล้ายๆรถไฟเหาะ แต่นี้ถ้าแบบเด็กๆหน่อย เบลลี่กลัวไหมเบลลี่
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวเลย เบลลี่นั่งกับป๊านะ
โอเค
นี่มาแล้วรถไฟเดี๋ยวเรารอรอบต่อไป ตื่นเต้นไหมเนี่ย กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวปอเช่เป็นไง
ไม่กลัว
จริงว่าแล้วคนเนี้ยกลัว <laughs> ไปเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นแล้วเตรียมขึ้นนี่ เมลี่ตะกี้นั่งไปหัวเราะไปอยู่นั่นน่ะมันเร็วอยู่น่ะ นี่เรามานั่งอีกรอบเลยครับคิวเริ่มน้อยแล้ว ตกลงไม่กลัวใช่ไหม หัวเราะนี่คือไม่กลัวเนาะสนุกใช่ไหม <laughs> นี่เรามาดูภูเขาไฟตอนกลางคืนสวยมากเลยครับ
มีไฟสีแดงๆออกมาด้วยอ่ะ
โอ้โห ดูวิวกลางคืนสวยมากท้องฟ้าเปิด
Everybody's got a dream, somewhere hiding in the shadows. It might start like a little seed, but it can blossom like a rose. Let's pave the world with stardust and paint the sky with gold. Follow me if you believe and watch it all unfold. 'Cause every wish deserves a dream, a chance to shine and to be seen. Every wish deserves a dream, it's bursting at the seams. Every wish deserves.
あれは何？
願い星が生まれる瞬間さ。僕も願いをかけて絶対に諦めなかった。そうしたら
Deserves a dream, a chance to shine and to be seen. Make your wish and don't let go. Let everybody know. Open your eyes, reach for the sky. Let the colors fly.
こんなパン一切れでどんな手段でも生きるためならするりすり抜けて、皆さんまた会う時までご機嫌あばよ。
この方が非常に危険です。さあ、ご機嫌なベスト。